เฮ้ยของเราของเรา
มาแล้วเรามาแล้วเรามาแล้ว
เอ๋ปลา ก็ตรงนี้มันก็ต้องปลาค่อยกันนี่
อันนี้จะเป็นกล่อง ใส่
มาดูคอยดู
อาหาร
อุ๊ย
เออ ไอตีอ่ะ
ใช่เรา
อันนี้คือแซลมอน
โอเค แล้วเห็นแล้วแดงๆนี่ไปตรงนั้นอ่ะ
เดี๋ยวนะคราฟอันนี้ยังไงอ่ะไอที่ขุด
<laughs> เอ้ยของสาวแล้วอ่ะ เอ
ทุกคนกล่องกล่องข้างนี้คือกล่องอาหารนะ
๋
เอางั้นพี่ลี่ย้ายด้วยอยู่ในกล่องเล็กอ่ะ
เนี่ยอันนี้ไม่ใช่กล่องอาหารแล้วเนี่ย
กล่องน้อยๆฝั่งนู้นน่ะเดี๋ยวเราจะย้ายให้มันเป็น
อุ้ยเนี่ยเห็นปะ
เดียวไง
ได้ใบบัวแล้ว สาวแล้วก็ต้องต้องยืนตรงนี้
เราชอบกดวิ่งอ่ะแล้ว
อืม
เออ
มันหิวเร็วอ่ะ
คนไม่ดี
เฮ้ยอยู่ด้วยกันได้ว่ะ
หนุ่ม
อะไรอ่ะ
เข้าตัวเรา อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวไอ้นี่มันไอ้นี่ ใครทุบวะ
อันนี้เก็บไว้กินเอง
ตั้งคนไม่ดีอ่ะ นั่นของใครอ่ะ
อะไรอ่ะ
ของสาดึงดีดึงดี
อ่ะมองหน้า อะ
เอา
ไม่เห็นมองไม่เห็น
มึงหมาใครอ่ะมองหน้าหาเรื่องมากอ่ะ
ไม่ตกแล้วขี้เกียจ
หมาต้าฆ่าทิ้งเลย
อุ้ย
อะไรนะ
ตบด่าเราทำไมอ่ะ
ไม่หมาตา
<laughs> ก็หมาของต้าไงแต่หมาของต้าไม่ใช่อ๋อหมาต้า
นี่มันคือสุนัขของเรา
สุนัขจ้า
เฮ้ยเราอยาก ไหนดีวะ ไหม
อะไรนะ
หมาหยิ่งว่ะไม่ตอบแล้วเนี่ยมึงเป็นเงี้ยก็เงี้ยเออเออ
ฮะ ไม่ได้ยิน
พี่พูดอะไรอ่ะเมื่อกี้
อะไรอ่ะ หนาแล้วไม่มีใครได้ยิน
<laughs>
บอกว่าเจ็บไหม
เจ็บอะไรอ่ะ
อ๋อ
อ่ะล่วงเมื่อกี้ไง
อ๋อ
กูไม่อยากคุยกับสาแล้วโป้งอนงอน
ไม่มันไม่ได้ยินนะเมื่อกี้อะ
ไม่ไหวนะมึง
มีไหมบอก
ไม่ไหว เลย
เรานั่งได้ไหมอ่ะนั่งได้นี่
อุ้ย ได้อะไรไม่รู้
อ๋อนั่งได้ใช่ไหม
โอ้ยเราได้คันโยกแหละ
ถ้าเทมแล้วก็คือนั่งได้อย่างงี้ใช่ปะ
ได้ตะขอกับดักเชือกเอามาทำอะไรอะตะขอกับดักเชือก
เอามาตกแต่งได้
ไม่น่านะ
เอามาตีหัว
ทำไมดินเยอะจังอ๋อว่าขุดเมื่อกี้ อืม ครับไหม
ง่วงจังไม่มีอะไรทำเลย
ตัดไม้
ง่วงจัง ไม่ท
ตัดไม้ทำลายป่าไปนะสู้
เฮ้ย
ๆโอ้ย
ได้ยินเสียง Enderman
ำสามไม่ช่วยตกปลาเลย
มึง นี้กล่องนี้นะคะเราจะใส่ อืม ถ่าน ยา
โหมด hard มันต่างจากโหมด normal ยังไงอะ
เพราะมันเปลี่ยนคนละตัว คนละคนละความหมาย
อืมอืม
อ๋อ เราเจอปลาลอยน้ำ
ถ้าไปทำไปแล้วก็
นี่ตกตรงนี้เลย
ถ้าเรา ถ้าเราเดินตรงไปโอ๊ยกระตุก เราจะหลงทางไหมเนี่ย
ลงลง
ไม่หรอก หรอก
ถ้าเก็บทีเดียวอะ จะได้ไม่โหลด
เข็มทิศมันต้องใช้
มีแล้ว
มันเถอะเดี๋ยวเราก็หลงทาง
เรายังไม่ได้พูดเลย
<laughs>
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ปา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 ดามปามปาม
ทำไมมันแจ้งอ่ะทำไมข้างในมันอ๋อมันไม่โหลด
ปามปาดามปามอู้จะมืดแล้วกลับบ้านดีกว่า อืม
ทำไมเรานอนแล้วมันไม่เซ็ต ให้เราอ่ะ
ทำไมดีทำไม
เฮ้ยทุกคนอยู่ไหนกัน
อือหือ
ไม่ใช่
อ๋ออะไรกัดวะ เราไปดูบ้านกันว่าทำถึงไหนแล้วนะคะ
ทำอะไรไม่มีไม้
เอาเรามีไม้ เปล่า
อันนี้ไปไว้ในกล่องเลย
อ่า
<laughs>
กล่องใหญ่นะ
เออเออเออ
ทำไมท็อปลอยน้ำได้อ่ะ
ใบบัวไงไม่เห็นเหรอ
ไม่มี
เดี๋ยวเราไปตัดไม้ให้ก็ได้ แอปเปิลร่วงเก็บ
โอ้ย
ขอ ขอแบบ
ช่วยช่วยช่วยบูสบูส
สามร้อยอันนะ
เอ๋
อื
ใครเอาถ่านมาใส่แต่
มีวัว
ม
ข้างล่างแล้วข้างบนก็ไม่ใส่เลยนะ
มีวัวสองตัว
โอ้เรียบร้อ
พอลีเลย
ย เอาวัวไปทำอะไร
ไม่รู้
ทำปั๊มปั๊ม
พอแล้ว ปะลามปามปาม ปามปะลามปะลามปาม
<laughs> ว่าจะลืมเพลงนี้ไปแล้วไม่ได้ยินนานแล้ว
<laughs>
โอ้ ให้น้องประจับโอเยกันเหรอ
เฮ้ยเจอโจรอีกแล้ว
อย่า ให้น้องบูฮู้กัน
ไหนอ่ะ
ไหนจอห์น Where
เดินมาบ้านอะแล้วก็ตรงไปอะ
แต่
เขาบอกคำว่าตรงของเขามันไม่เคยตรงเลยนะเว้ย
คือมึงมันแบบว่ามันมีอยู่รอบทุกทิศทางอ่ะมึง
บ้านบ้านบ้านมาที่บ้านมาที่บ้านทุกคนมาที่บ้าน
ก็อยู่บ้าน
เห็นหนูไหมเห็นเขาไหม
ไม่เห็น
เห็นก็แย่แล้ว
โอ้ตรงไหนอ่ะ
รู้ไหมแล้วเราหันหน้ามันคนละทิศแล้วบอกให้เดินตรงไปสา
<chuckles> มาทุกคนมาทุกคนมาเราจะนำทาง
แป๊บนึง อ่ะไหน
ชอบชอบชอบข้างหลังข้างหลัง
ไหน
บ้านบ้านท็อปรู้จักคำว่าบ้านไหมเนี่ย <chuckles>
เอ้าไม่ได้บอกว่าบ้านเนี่ยนี่คิดว่าเดินตรงไป ทำไมไอ้นี่เรา
ตามไปเปล่า
ไม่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 เป็นไรไปไหนอ่ะ
ไปต้าบอกไป
นี่ มาทางนี้
เออ
ซาร์เหมือนจะไม่สบาย ไอพี่ต้าพี่ต้าวาร์ปมาเหรอ
ใช่ ใช่ต้าชอบใช้คำสั่ง
ขี้เกียจเดิน
อุ้ยเหี้ยตกใจ
อู้ อุ้ยเราโดน
เอ้า
มาดิก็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 มาดิ
ฆ่ามันฆ่ามัน
โอ้ย
ตรงนี้อ๋อ
ฆ่ามันฆ่ามัน
ไม่อยากลงไปข้างล่างเลย
อ๋อตรงนี้อะนะ ตรงเกาะเดิม ตัด
โอ้ยเจ็บ
เนรเทศตนเอง
เราฆ่ามันเราจะถูกเนรเทศเหรอ
โอ้ย โอ้โหเพื่อนไลฟ์ตอนตีหนึ่ง
achievement อะ
เรา
จะ
เกือบ
เจอ
ถูก
จะตีหนึ่ง
เราเจอรังผึ้ง
อ๋อร่วง
จะถูกหมู่บ้านไม่รัก
ไว้งั้นแหละ ตีก็ได้ตีมาก็ได้แล้วค่อยเอาไป
ตีมันไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ตีได้ เออไม่ได้นี่หว่า
มีโหลก่อนปะมันจะถึงได้น้ำผึ้งอะ
โทษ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 
อะไรครับเนี่ย
เออ
วิมีน้ำผึ้งพอดีเลยทำโหลแก้วมาดิ
ขวด
ทำไงอ่ะ
เนี่ย
ทำกระจกให้ได้ก่อนตอนนี้
มันเป็น
ได้เอาเอาทรายไปเผาสิ
ขวดไม่ใช่เหรอ
ก็นั่นแหละเรียกว่าโหลแก้ว
อ๋อ
เหมือนกันแหละ
เออ ทำไมอ่ะ
stamina หมดอีกแล้วอ่ะทุกคน ไม่ได้ยินเสียงแมงมุม
อืม
โอ้ยโดนเดินแล้วก็หลบพ้น ขุดซ้ายเล่นดีกว่า
ขุดทรายเลย
แล้วไอเนรเทศนี่อยู่นานแค่ไหน
ไม่มีวันหมด
ไม่มีวันหมดใช่ไม่มีวันหมด
อยู่ตลอดไปเลยเหรอ
ไม่รู้ลองตายดิหายเปล่า
หายหายบัฟทุกอย่างจะตายเมื่อหายเอ้ย
จะหายเมื่อตาย
หายเมื่อตาย
<laughs> อะไรวะ อืม
อะไรอ่ะเขาทำอะไรกันอ่ะ
เซิร์ฟเวอร์บันทึก
อืมแล้วทุกอย่างจะ
โอ้ย
ตายเมื่อหาย
ของพัง
<laughs> โอ้ย เจ็บไปโอ้ยมันไม่มีสเต็มไอ้มันหิวข้าวอ่ะ
อืม
เตมิน่าเลย
พอก่อนพอแค่นี้ก่อน เผลอกดชิปอีกแล้ว
ใช่
เออ
ลืม
เธอก็ไปเอาในกล่องสิคะ
ไม่นะ เออ นอนแล้วก็คือ
เหมือนได้ยินเสียง
อะไรอ่ะ
อุ้ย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 
ซอมบี้
อะไรอ่ะ
เหมือนได้ยินเสียงซอมบี้แถวนี้
ตกโลก
ไม่นะ
อยู่ในพึ่งเอ้ยอยู่อยู่ในถ้ำอ่ะ
<chuckles> ตาเป็นอะไรเนี่ยนอนน้อย
ต้าเบอร์จริง
하고 아름다운 느낌이 좋아. 걱정되고 보고 싶은 이런 기분은 현재 진행형. 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 잉잉잉 잉잉잉 잉잉잉. 비동사 플러스 ing love를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing just ing. 내 맘은 아직 ing. 좋아한다고 보고 싶다고 그 말을 왜 못하니? 후회할까봐 아파할까봐 망설이는 것 너의 현재 진행형. 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 잉잉잉 잉잉잉 잉잉잉. 비동사 플러스 ing love를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing just ing. 내 맘은 아직 ing.
อุ้ยอุ้ยเหมือนเล่นมวยปั้มเลยไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ อุ้ย
<laughs>
แอก
เป็นอะไรกันมาเนี่ย
โอ้ยกูร่วงไปกูจะตายเนี่ย
มันป้อมตรงน้ำอ่ะนะ
โอ้ย
<chuckles>
โอ้ยมันฆ่าไม่ได้อ่ะ
อุ๊ยดูดิแล้วนึกว่าเขาจะมาช่วยเขามาตีเราเฉยเลย
ใช่มันฆ่าไม่ได้มัน
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆเฉย
ต้องรออันนี้หมดก่อน
โดนบังคับให้อยู่เฉยๆอ่ะ
ๆเอามันกดไม่ได้อะสาใกล้
อีกนิดนึง
ๆไม่ได้แล้ว
อุ๊อุ๊ย ช่วยหน่อยดิ
<chuckles>
ชุบฉันหน่อย อะไรวะนะ
ตายก็ไม่ตายนะเศร้าจัง
<laughs>
ตอบกับฉันว่าอย่างไร
ทำอะไรคะ
อุ้ย อุ้ย
อุ้ยมาได้เลย
อะไร <laughs> ไม่ได้ถ่ายไว้ด้วย
อุ้ยเจอช็อตเด็ดพอดีเลย จัดใจไหมน้องตายเลย
อ้าวเออเดอร์อีกแล้วหาย
นะเขาจะมาตีสา
ทีเดียวจอด อืม
เอาอุ้ย
ไอ้เหี้ยของค้างว่ะ
อืม
รอท็อปมาช่วยนะ
ช่วย
รอท็อปมาช่วยนะ
อะไรอะ อะไรกัน
อุ้ยสงสารนะอ่ะอ่ะอ่ะ เอากดไม่ได้
ใครมาอ๋อ
โอ้ยสงสารนะ
늘 빨개지는 내 볼 때문에 난 진지해요. 사랑에 빠진 난 날 웃음 질 수 있게 해줘요. 난 진지해요. 사랑에 빠진 난 날 웃음 질 수 있게 해줘요. 無口な神様が音を捨てて傾いた。泣き虫夜空涙ぐんだ。月夜に聞かせるの誰も知らない歌。灰色劇場窓辺のオリオンと何度だって聞こえる一人きりの拙い声。錆びついた楽器が海原で幻想を奏でてた。夢の中覚えた音色たちをただ集めて芽吹くよに紡いだ星巡りの歌が届かない。ほら歌って歌って泣いた一人浮かんでまた音楽祭。君は聞こえるロミアロミア。何年だって
ไปเจอหมาป่าที่ไหนอะ
เหลือบันไดอยู่ไหมอ่ะ
ทำไมน้องเป็นอะไรอ่ะ
ฮะ สา
หึ
บันไดเหลือปะ
ลองดูใน กล่องกลางอ่ะเออตรงนั้นแหละมีไหม
มีสามชิ้นขอบคุณนะ
โอ้ยช่วยสาก่อนสาอยู่เฉยๆก่อน เอ้ากดไม่ได้อ่ะ แหละ ติด
ได้แค่นี้แหละสามชิ้น
ติดติดหัวใจหยุดเต้นปิดปิด
เดี๋ยวมาทำทีหลัง
เรียบร้อย นี่เขาย่อด้วย ย่อตัวไหนอะกดตัวไหนอะ
กดชิปไง
ลุกนั่งลุกนั่งมึงลุกนั่งปึ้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 ง ปึ้ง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  ปึ้งเอา
อยากตั้งชื่อหมา ทับครีเอทีฟมาตั้งได้ไหม อันนี้คืออะไรอ่ะ
อุ๊ย
อันนี้คือปิดคลิปอยู่เหรอ
อืม อุ๊ย
<coughs> โอเคทุกคนสำหรับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัว
อะไรกันอะ
จบ
ลาไปก่อนนะ
สากำลังปิดคลิป
อาจจะแบบว่า
ปะจบเกมกัน
อยู่สากำลังปิดคลิปอยู่
อาจจะ
ไม่ได้ปิดคลิปเราเห็นต้ามายืนแล้วก็เลยยืนตาม
หลาย part อยู่
เอา
เราปิดคลิปกัน
แล้วเขาไปยืนตามกันหมดเลย
เฮ้ยเรากดเราไม่มี <laughs> เอฟสิบสองไม่ได้อะ
ใช่ใช่เราปิดคลิปอยู่
อ้าว
เอาเหรอ
นี่เราปิดคลิปปิดคลิป ให้พูดใหม่ป่ะให้พูดใหม่อีกครับ
อะดีอะดี
เมื่อกี้พูดไปแล้ว <coughs> โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะซึ่ง วันนี้ก็ดึกมากแล้ว
ขอขอขอ power กว่านี้ได้ขอ power กว่านี้ได้
ขอ power ปิดคลิปแบบอลัง
ทำไมต้องมี power มากกว่านี้ล่ะ
เออ
<coughs> โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
แต่แบบ
subscribe ให้พวกเราด้วยนะอย่าลืมไปกดติดตามช่องของเพื่อนๆเราด้วย ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบา
นี่พี่ตาพูดให้แล้วเราไม่ต้อง
ย
บายบาย
พูดบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุบจุบ
บา
บายบายจุบจุบ
ย
อุ้ย
ครับ
โอ้ย
ใครมันมาวิ่ง
조금씩 내게 타오르는 도전이 느껴져.